อันนี้นะคะฐานการทำน้ำสมุนไพรนะคะนักศึกษาคงรู้จักกันแล้วนะคะ ว่าอุปกรณ์นะคะ พืชชนิดไหนที่เป็นสมุนไพรเป็นพืชผักสวนครัวนะคะ ที่เมื่อกี้ของอาจารย์หมีเรียนมาแล้วนะคะ ซึ่งจะมีบางตัวนะคะ ที่อยู่ฐานโน้นนะคะมาดูตัวแรกเลยนะคะ อันนี้อะไรคะ ไม่ใช่ข่าค่ะ อันนี้ข่าแก้อะไรใครรู้บ้าง ข่าแก้อะไรคะ แก้อะไรคะ อันนี้กับขับลมนะคะ แก้ขับลมนะคะ แก้ร้อนในอะไรได้นะคะ ส่วนอันนี้อะไรคะ ขิงแก้อะไร แก้อะไรคะ ลดความอ้วนได้นะคะ ขิงลดความอ้วนได้นะคะ หรือ มีไขมันนะคะ มีคอเลสเตอรอลสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราทานขิงก็จะช่วยได้นะคะ อันนี้อะไรคะ อันนี้แพงมาก กระชายแก้อะไรคะ แก้โควิดนะคะ กระชายนะคะ ซึ่งสถานการณ์อย่างนี้นะคะ โรคอะไรตอนนี้ โรคโควิดนะคะ ซึ่งสามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้นะคะ กระชายช่วยได้นะคะ ตัวต่อไป อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไร ตะไคร้แก้อะไรคะ
แก้ฝนตกค่ะ
แก้ฝนตก ปักไปเถอะปักให้ตายก็ไม่แก้ไม่ได้ นะคะ ตะไคร้นะคะ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ จุกเสียดแน่นท้องนะคะ อันนี้ได้นะคะ แก้ได้นะคะ ต่อไป ตัวสุดท้ายอะไรคะ ใบเตยนะคะ ใบเตยช่วยอะไรคะ ช่วยอะไรคะ ช่วยทำให้กลิ่นหอม นะคะ ใบเตยเนี่ยนะคะช่วยเป็นโรคเบาหวานนะคะ คนที่เป็นโรคเบาหวานนะคะใช้ใบเตยได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นการกระตุ้นโรคหัวใจนะคะ ให้หัวใจสูบฉีดนะคะ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนกระบวนการทำนะคะ เดี๋ยวอาจารย์โอ๊ตจะสาธิตการหั่นให้ดูนะคะ ดูค่ะ เดี๋ยวจะให้นักศึกษาทำเองนะ อันนี้ ค่ะนะคะ ซึ่งจะหั่นตามยาวนะคะ หั่นสวยๆนะคะ จะได้น่าทานนะคะ ต่อไปขิงนะคะ ก็ที่วิธีการหั่นก็จะเหมือนกันนะคะ วิธีการหั่นก็จะเหมือนกัน
ไม่เจอหรอก
หั่นตามยาวเหมือนกันนะคะ
ค่ะในเทศแล้วค่ะ
มีค่ะ มีเหมือนกันค่ะ ถึงเราจะแปลแบบสภาพมันหรือเงี้ย ยังไงก็จะมีประโยชน์ต่อสุขภาพอยู่ค่ะ
วัคซีนไม่ได้ช่วยแก้ ช่วยเป็น
ต่อไปกระชายนะคะ
มันอาจจะคุมตอนที่เราเป็นอยู่แล้วไม่ให้เราเป็น
ใช่เอาเงามาตัด แล้วก็ทุบ
อันนี้เรียกอะไรนะ ง่าวนะคะ เอาไปปลูกได้ไหม ได้นะคะ นี่แหละไป ข้อดีของสมุนไพรนะคะ คือได้ทุกส่วนเลยนะคะ ต่อไปตะไคร้เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าแก้อะไรนะคะ
ไปแก้ขับลม
แก้อะไรบ้างคะ
แก้ท้องอืด
แก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ
เราต้องเอามือทุบก่อนนะมันจะได้เวลาต้มตัวยามันจะได้ออกมาเร็วหน่อย
ทุบก่อนนะคะ ได้ค่ะทอดก็ได้สมุนไพรได้หมดเลย ต่อไปใบเตยนะคะ แก้อะไรคะใบเตยเมื่อกี้ รักษาโรคเบาหวานได้นะคะ กระตุ้นหัวใจนะคะ อัตราการเต้นของหัวใจนะคะ
ก็ไม่ถูกทั้งหมดเลย 180
ครบนะคะ ในเมื่อเราเตรียม อุปกรณ์อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะตั้งน้ำนะคะ เพื่อน้ำเดือด พอน้ำเดือดเสร็จ เราก็เอา สมุนไพรนะคะ ใส่ในหม้อได้เลยนะคะ
ถ้าใครชอบหวานก็เติมน้ำตาลสักหน่อยนึง
ใช่ค่ะ
เติมน้ำตาลไปมันจะได้หวานหวานนิดๆ
ถ้าใครแบบไม่ชอบแบบบางทีกลิ่นหรือว่ามันจืดไปนักศึกษาสามารถที่จะใส่น้ำตาลได้นะคะ ก็คือใส่ในปริมาณที่น้อยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใส่เยอะไปมันหวาน มันจะแก้ไขไม่ได้ แต่ถ้าไม่หวานเราสามารถที่จะเติมเพิ่มเติมได้นะคะ ซึ่งครูมีต้มไว้แล้วหม้อหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะให้ชิมกันนะคะ
ให้ซิม
ใส่
ใส่โทรศัพท์ไง ให้ซิม
อันนี้เดี๋ยวนะคะ น้ำยังไม่เดือดเลย ไหนใครเคยทำบ้างคะ ทำทานอยู่ที่บ้านแล้วใช่ไหมคะ ประจำไหม เอาเฉพาะขิงนะคะ คือเราสามารถเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งได้ ไม่จำเป็นต้องทุกชนิด หรือถ้าเกิดว่าไม่ได้มีที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะได้คือแบบมะกรูดหรืออะไรเงี้ย ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ บางคนใช้ใบมะขามถูกไหมคะ ใช้ใบมะขามเพิ่มเติมได้ นะคะ คือสมุนไพรที่ไม่ได้อยู่ตรงหน้าที่เราเห็นเนี่ย เราใช้อย่างอื่นก็ได้นะคะ มีประโยชน์มากนะคะ สมุนไพรมีประโยชน์มากนะคะ ซึ่งบางตัวจะแพงมากนะคะ คือเราบางทีต้มทานเองที่บ้านไม่ต้องใช้ปริมาณเยอะนะคะ อย่างละนิดละหน่อย แล้วก็มาต้มรวมกัน
สุดสวย
คอยน้ำเดือดแป๊บนะคะ แล้วก็ จะใส่อุปกรณ์ที่เราเตรียมเมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปในหม้อได้เลย แต่ครูจะมีต้มบางส่วนไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นักศึกษาสามารถทานได้เลยนะคะเพิ่มน้ำตาลนะคะ
ใจมันได้เลยครับมา
ถ้าใครจะเพิ่มเติมน้ำตาลก็คือมาตักต่างหากนะคะ
ใครจะมาชิมมาได้เลย ตักได้เลยร้อนร้อนมากเลย
ร้อนๆนะคะ อ่ะใครมาตักได้เลยค่ะ
ใส่ทั้งหมดในหม้อนี้คือทั้งหมดตรงนี้เลยนะคะ
ใช่ครับคือสัดส่วนมันแล้วแต่เราถ้าจะให้เท่ากันก็คือต้องเท่ากัน
มาเบิ้ลได้เลยนะคะ
จะหยิบจะชั่ง
มาตักได้เลยค่ะ
จะหยิบจะชั่งได้หมดเลย
ตักได้เลยนะคะ ใครจะลองชิมมาได้เลยค่ะ
ต้มเคี่ยวๆหน่อยน้ำ3 ลิตรให้เหลือ2 ลิตร
อ๋อ
สูตรยังไงนะคะครูโอ๊ตสูตร
น้ำ3 ลิตรเคี่ยวให้เหลือ2 ลิตร นะครับ แล้วก็สัดส่วนเนี่ยให้เท่ากัน แต่ถ้าใครจะมากก็ได้แล้วแต่
ถ้าใครจะเน้นอะไรก็ได้
เน้นใช่ครับถูกได้หมด
ก็คือถ้าเราไม่มีตาชั่งนะคะ ก็คือใช้แบบกะเอาหยิบมือหนึ่ง นะ แล้วก็อย่างมะกรูดเห็นไหมคะ ลูกมะกรูดหรือใบมะกรูด อันนี้ก็จะใช้ได้เหมือนกันนะคะ หอมแดงนะคะ หัวหอม ก็ได้ค่ะ เคยทานใช้อะไรบ้างคะ
ใช้แม่ทำ กระชายกับขิง
จริงเหรอ
ใช่
ก็คือใช้แค่สองอย่างกระชายกับขิง
ต้มขิงกิน ใช่ค่ะ ใช่ขิง คือขิงก็จะเผ็ด อาจารย์อันนี้มันไม่มีกลิ่นใช่
อันนี้จะไม่เขาเรียกอะไรไม่มีกลิ่น
มันจะไม่มีกลิ่นเผ็ด มันจะไม่มีรสชาติเผ็ด
ถ้าเป็นขิ
กินง่ายกว่า
งกับกระชาย
มันจะกินยากกว่า
มันจะกินยากบางคนเพราะว่ามันจะออกรสเผ็ดเนาะแต่อันนี้คือผสมหลายอย่าง
ร้อนใช่ร้อน
เนี่ย
ซึ่งรสเผ็ดมันจะ แบบเขาเรียกอะไรกลมกลืนกันไปหมดนะคะ
บำรุง ยังอีก
มันก็จะไม่ออกรสเผ็ดมากนะคะ
เอาน้ำไหม
มาสแกนได้เลยนะคะทำข้อสอบนะคะ ระวังกระโปรงนะ ทำข้อสอบนะคะนักศึกษา มาทานสมุนไพรได้เรื่อยๆนะคะ มาตักได้เลยนะคะ